สวัสดีครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่สยามพารากอนนะครับมาร่วมงานนะครับ Bonsai Gallery by บอนไซฮันเตอร์นะครับเป็นงานโชว์บอนไซนะครับ Japan Bonsai Exhibition นะครับของพี่โอ๊ตนะครับ แห่งบอนไซฮันเตอร์นั่นเองนะครับวันนี้นะครับพี่โอ๊ตก็จะมีการทำเวิร์กช็อปนะครับสำหรับผู้ที่สนใจเข้าร่วมเวิร์กช็อป ที่งานครั้งนี้นะครับเสาร์อาทิตย์นี้ก็ยังมีนะครับใครสนใจก็ไปร่วมลงทะเบียนเพื่อร่วมเวิร์กช็อปนี่ครับรายละเอียดก็จะประมาณนี้ครับติดต่อบอนไซฮันเตอร์ได้เลยนะครับที่เพจบอนไซฮันเตอร์นั่นเองครับ นี่มาดูนะครับบรรยากาศ การสาธิตนะครับการสอนนะครับการเวิร์กช็อปภายในงานนี่ครับก็จะทำจากต้นจริงเลยนะครับสาธิตให้จากต้นจริงเลยนะครับโดยเริ่มจากทำให้ดูก่อนนะครับทำให้ดูทำให้ เห็นก่อนนะครับนี่ครับอย่างต้นที่เห็นอยู่นี้ก็เป็น ชิมปะกุนะครับก็เอามาตัดราก แบบนี้เลยนะครับ ตอนแรกมันอยู่ในกระถางนะครับกระถางที่อยู่ข้างล่างรากเขาแน่นมากนะครับพี่โอ๊ตก็ทำให้เห็นเลยนะครับว่ามันทำได้ขนาดนี้นะครับ คือตัดรากออกแบบโหดๆอย่างนี้เลยนะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนกระถางนะครับใส่กระถางที่บางขึ้นดูครับ อันนี้ก็ตัดออกไปเยอะเหมือนกันนะครับตัดออกเยอะผมก็เพิ่งรู้นะครับว่ามันตัดได้ขนาดนี้ นะครับนี่ก็ นี่ครับก็ตะกุยราก นี่ยังไม่พอนะครับกะเอาให้บางกว่านี้อีกนะครับนี่ครับ ใครที่ไปร่วมเวิร์กช็อปก็จะได้เห็นแล้วก็ได้ลงมือทำจริงด้วยนะครับ ที่สยามพารากอนนะครับเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ ดูครับ ตัดรากแบบนี้เลยนะครับยังไม่พอนะครับยังตัดออกแบบเหลือนิดเดียวนะครับ นี่ครับกรรมวิธีการปลูกการอะไรนี้ต้องบอกว่า โยนี่ประสบการณ์เป็น10 กว่าปีนะครับต้องบอกว่าเชี่ยวชาญ สุดๆนะครับสำหรับบอนไซญี่ปุ่นนะครับ น่าจะเลี้ยงเกือบทุกสายพันธุ์นะครับแล้วก็ทีมงานพี่โอ๊คนี้โหต้องบอกว่าแต่ละคนนี้คุณภาพทั้งนั้นนะครับ ก็ประจำที่สวนพี่โอ๊คนั่นเองนะครับที่สวนบอนไซฮันเตอร์ นะครับมาดูวิธีการเอาใส่ในกระถางนะครับ นี่ครับว่า เอาใส่ยังไงพี่โอ๊คก็อธิบายขั้นตอนทุกอย่างนะครับที่จริงคือนานมากนะครับตั้ง ประมาณ3 ชั่วโมงได้นะครับเวิร์กช็อป ประมาณ3 ชั่วโมงอันนี้ผมตัดมาให้เหลือให้กระชับพอ ให้เข้าใจนะครับแล้วก็จะได้รู้ว่าถ้าไปร่วมเวิร์กช็อปแล้วก็จะได้ทำอะไรบ้างนะครับ ก็ นี่ครับก็รัดกระถางนะครับรัดกระถาง รัดอย่างดีอย่างแน่นนะครับ ก็มีกรรมวิธีการสอนทุกอย่างนะครับทุกขั้นตอนนี่ครับก็จะให้ลงมือทำเองนะครับลงมือทำเอง แต่ละคนก็จะได้ บอนไซของตัวเองนะครับในการทำนะครับอันนี้ก็จะทำให้ดู กรรมวิธีต่างๆนะครับแล้วก็พี่โอก็จะพาเดินชมต้นจริงแล้วก็อธิบายแต่ละ ต้นแต่ละรูปแบบเลยนะครับก่อนเวิร์กช็อป นี่ครับ ก็มีกรรมวิธีการเทหินนะครับอันนี้ปลูกด้วยหินล้วนนะครับอันนี้สีล้วน นี่ครับก็ การทำให้ นี่ครับการทำให้หินนะครับ ไม่เกิดช่องอากาศมากเกินไปนะครับ นี่ก็ใช้ตะเกียบหรือ วัสดุเฉพาะนะครับที่เขาใช้ มา เสียบให้หินเขาแน่นนะครับ แล้วก็มีการรดน้ำนะครับ รดจนน้ำไหลออกก้นกระถางนะครับ เพื่อชำระสิ่งสกปรกแล้วก็อะไรที่ตกค้างอยู่ในดินนะครับ ก็คือล้างออกให้หมดเลยนะครับ การตอนปลูกครั้งแรกนะครับ นี่ก็จะสอนแล้วก็แนะนำอธิบายนะครับ พอตอนจบนะครับ ตอนสุดท้ายพี่โอ๊คก็จะสอน วิธีการเข้าลวดต่างๆนะครับ เทคนิคการเข้าลวดโดยให้ ลงมือปฏิบัติจริงนะครับ แล้วก็กิ่งไหนควรเอาไว้ กิ่งไหนควรเอาออกนะครับ กิ่งไหนที่ไม่ควรเก็บนะครับ นี่ก็จะสอนโดยมีทีมงานนะครับ ประกบแบบตัวต่อตัวเลยนะครับ ดูครับ นี่ก็จะสอนวิธีการเข้าลวดนะครับสุดยอดนะครับ ก็สมบูรณ์แบบมากครับงานครั้งนี้นะครับบอนไซแกลเลอรี่ by บอนไซฮันเตอร์นะครับนี่ครับชื่องาน Japan Bonsai Exhibition นะครับใครสนใจก็สอบถามเพจบอนไซฮันเตอร์ได้ครับ